เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการทำกรอบภาพที่เป็น mockup คุณอาจจะทำตกแต่งภาพของคุณเอง หรือคุณจะทำส่งขายก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ วิธีการทำง่ายดายมากๆ จะเป็นอย่างไร อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เวอร์ชั่นที่ผิงใช้ทำในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ถ้าใครที่ใช้ต่ำกว่าเวอร์ชั่นนี้ ผิงก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีบางเมนูที่ผิงทำแล้วคุณจะมีไหม เพราะฉะนั้นผิงต้องแจ้งก่อนเลยว่าคลิปนี้เราใช้เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ ในการทำนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไฟล์กันก่อนนะคะ ซึ่งไฟล์ที่ผิงเตรียมเอาไว้ให้กับทุกคนก็คือมีอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดาวน์โหลดกันมาให้เรียบร้อย ถ้าใครดาวน์โหลดไม่ได้ รบกวนแจ้งมาที่แฟนเพจนะคะ เดี๋ยวผิงจะเช็คให้นั่นเอง โอเค เมื่อดาวน์โหลดไฟล์กันมาแล้วเนาะ ไฟล์ที่ผิงเตรียมให้คุณเนี่ย ก็จะมีประมาณ สาม ภาพนี้ แต่ที่เป็น International ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวผิงจะเปลี่ยน เพราะว่าไฟล์ภาพนี้เป็นไฟล์ภาพที่ผิงทำและส่งขายเนาะ ก็เลยไม่อยากจะส่งให้กับทุกคนไปฝึก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผิงจะเอาไฟล์ภาพอื่นมาแทนให้ละกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เอาเฟรมตัวแรกก่อน เอาเฟรมสอง เพราะว่าผิงจะสอนสองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือเฟรมที่มันไม่มีอะไรบัง ก็คือกรอบภาพที่มันไม่มีอะไรบังเลย อีกอันนึงก็คือจะมีลูกบอลบัง เดี๋ยวผิงจะมาสอนว่าเราจะทำยังไงให้มันซ้อนทับโดยที่แบบเนียนๆกับลูกบอลนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาแบบง่ายๆก่อนละกันนะคะ ก็คือเอาเฟรมสองก่อน คลิกขวานะคะ แล้วเราก็เปิดเข้าไปใน Photoshop เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะ เครื่องมือที่ผิงจะใช้นะคะ ก็อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ก็ให้ทุกคนไปเลือกเครื่องมือตัวนี้ค่ะ Frame Tool ได้เลย คลิกไปหนึ่งทีนะคะซึ่งเขาจะมีออปชันให้เราเลือกด้านบนนะคะ แน่นอนว่า default ค่ามาตรฐานที่เขาเลือกให้กับเราก็จะเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลือกได้เลย หรือไม่ต้องคลิกเลือกได้เพราะเขาเลือกมาให้เราอยู่แล้วเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาลากครอบบริเวณเฟรมนะคะ หรือกรอบภาพที่เราต้องการจะเอาภาพเข้าไปใส่ในนี้เลยนะคะ เราก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วเราก็ลากครอบแบบนี้เลยอ่า ประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราไปเมนูด้านบนเลยนะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Place Embedded คือการนำภาพเข้ามาใส่ในภาพของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็เข้าไปโฟลเดอร์นะคะ ที่คุณดาวน์โหลดไฟล์ภาพไปจากผิงนั่นเอง อ่าเราก็เลือกภาพนี้ได้เลยเนาะหรือคุณจะเอาภาพอื่นๆก็ได้นะคะ ที่คุณเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็กดที่ place ได้เลยเมื่อเราเลือกภาพแล้วเนาะเพียงเท่านี้เองนะคะ เจ้าตัวรูปภาพของเราเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในเฟรมเรียบร้อยแล้วอ่าประมาณนี้เลยง่ายไหมคะ หากเราต้องการจะเก็บ mockup อันนี้เก็บเอาไว้ใช้ในภายหลังนะคะ ก็แนะนำให้คุณไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Save as นะคะ จากนั้นเราก็เลือกนะคะที่เป็น format ให้เป็น Photoshop หรือเป็น Large Document Format ก็ได้นะคะ มันต่างกันยังไงนะคะ ก็ต่างตรงที่ตรงเนี้ยตัว Large เนี่ยมันจะเก็บไฟล์ใหญ่ ส่วน Photoshop มันจะเก็บไฟล์เล็ก เพราะฉะนั้นเลือกอันไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าไฟล์ของคุณมันใหญ่ก็เลือก Large ได้เลยนะคะ อ่ะของผิงจะเป็น Large ไปเลย ก็เพียงเท่านี้เอง จากนั้นเราก็เซฟได้เลยนะคะ แล้วก็กดโอเค สมมุติว่าผิงกาออกนะคะ และเราต้องการที่จะไปเปิดไฟล์ mockup เมื่อสักครู่นี้กลับมาใช้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ไปดับเบิลคลิกนะคะ ดับเบิลคลิกปุ๊บ มันก็ออกมา แล้วคุณก็สามารถเอามาใช้ได้ตลอด หรือคุณจะเปลี่ยนภาพด้านในนะคะ ก็ง่ายๆเลย เราคลิกที่ด้านหลังเนาะ จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ place embedded อันนี้คือการเปลี่ยนภาพด้านในนะคะ จากนั้นคุณก็ไปเลือกไฟล์ภาพอะไรมาสักอันหนึ่งก็ได้นะคะอของผิงจะลองเอาปากกันแล้วกัน อ่า อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดับเบิลคลิก เพียงเท่านี้เองเราก็สามารถเปลี่ยนภาพแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เรื่อยๆนั่นเองก็คืออันนี้แบบแรกนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งกันนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเมื่อมีอะไรมาบดบังเฟรมหรือกรอบเราทำอย่างไรนะคะ ก็วิธีการไม่ยากเลยคล้ายๆกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวผิงจะไปเปิดภาพนั้นเข้ามานะคะ อ่ะก็จะเป็นเฟรมตัวนี้เนาะที่เราจะทำก็เปิดเข้ามาในโปรแกรม Photoshop ได้เลย ทีนี้วิธีการใส่ใช้เครื่องมือเดียวกันค่ะ ก็คือ Frame Tool คลิกเลือกเครื่องมือ Frame Tool นะคะ จากนั้นเราก็มาลากครอบตามกรอบนี้นี่แหละ อ่ากะระยะเอานะคะ ทับเจ้าตัวบอลก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราไปเอาภาพมาใส่ก่อนเลยเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Place Embedded จากนั้นก็เลือกรูปภาพเนาะ แล้วก็กด Place หรือ Double Click ได้เลยนะคะ เจ้าตัวภาพมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผิงจะคลิกตรงช่องว่างนะคะหนึ่งที จากนั้นเนี่ยเราก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะมาทำให้เจ้าตัวภาพเนี้ยซ่อนไปด้านหลังลูกบอลนะคะ โดยให้ทุกคนนะคะไปคลิกเลือกที่ layer ตัวนี้เลย layer frame ของเรา จากนั้นให้ทุกคนนะคะใส่ add layer mask เข้าไป โดยการจะใส่ add layer mask เข้าไปได้เราต้องคลิกที่ด้านหลังก่อน เนี่ยนะคะ ที่เป็น layer thumbnail นี่แหละ จากนั้นเราก็ mark เข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ปรับ opacity drop น้อยลงมาหน่อยเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพด้านหลังชัดเจนเนาะ ประมาณนี้ไปก่อนสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นให้เรานะคะเลือกเครื่องมือ Pen Tool และอย่าลืมไปเปลี่ยนด้านบนให้เป็น Path ด้วยนะ จากนั้นนะคะเราก็ไปนี่เลย เอาเมาส์คลิกแล้วก็เอาเจ้าตัว path ค่อยๆลาก อ่า ลากตามนี้เลย ประมาณนี้ แล้วก็บรรจบกัน จากนั้นเนี่ยเราก็จะเลือก selection ใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะคะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นเนี่ยเราจะเอาเครื่องมือ brush tool นะคะ ที่เป็นสีดำ brush เนี่ยเราจะใช้หัวแปรงที่เป็น soft round ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็ปรับ opacity กับ flow เป็น หนึ่งร้อย ด้วยนะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็มาขยาย brush ค่ะ อ่า ขยาย brush กดลอลิงนะคะ ส่วนย่อกดบอใบไม้ จากนั้นนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนสีด้วยนะ ให้เป็นสีดำเท่านั้นด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เอาเมาส์มาบัดตรงนี้ได้เลย ใน selection ที่เราครอบไว้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนกด control D นะคะ เพื่อที่จะให้ selection นี้หายออกไป จากนั้นเราก็ไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยนะ โดยใช้เครื่องมือ Pen Tool นะคะ มาลากครอบบริเวณลูกบอลนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย อ่า ประมาณนี้ ลากครอบให้มันบรรจบกันนะคะ เลือก selection เนาะ ด้านบน ใส่ feather radius เนี่ย หนึ่ง จากนั้นกดโอเค แล้วเราก็เลือกเครื่องมือ brush tool นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับอะไรละ ทีนี้เราก็บัตรเข้าไปได้เลย เนี่ยค่ะ บัตรเข้าไปแบบนี้ จากนั้นกด control D นะคะ เพื่อที่จะให้ selection นี้หายออกไป ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ โดยเราก็จะต้องไปปรับ opacity ของ layer ตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทีเนี้ยเราก็จะได้มาดูกันว่ามันเนียนไหม ถ้ามันไม่เนียนเราจะได้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม มันก็จะเหมือนกับภาพเนี่ยอยู่ด้านหลังจริงๆแล้ว ง่ายดายมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเซฟเหมือนกับภาพก่อนหน้านี้ที่ผิงอธิบายให้ฟังเนาะ แล้วก็เก็บไว้ทำวันหลัง หรือคุณจะทำเป็น mockup เพื่อส่งขายก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผิงด้วยละกัน และถ้าใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิงนะคะ ผิงมีคอร์สสอนด้วยนะคะ มีคอร์สพื้นฐานโดยเฉพาะอย่างเดียว แล้วก็มีคอร์สสอนพื้นฐานจนถึงระดับ Advanced ชื่อคอร์ส Top Class นะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ พิมพ์ว่าสนใจเอาไว้นะ ก็เดี๋ยวผิงจะส่งรายละเอียดคอร์สพื้นฐานให้นั่นเอง ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเรียนได้เลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคอร์สสร้างภาพสวยด้วย เอ ไอ สอนการใช้ เอ ไอ ใน Photoshop โดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจพิมพ์ว่าสนใจเรียน เอ ไอ Photoshop เดี๋ยวผิงส่งรายละเอียดให้ค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าและพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ